สิบสองจุดห้านี่เดินอีกแล้วสิบสิบ นี่นี่แถวหุ่นแถวหุ่น
โรเบิร์ตโรเบิร์ตมิลเลอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนเถอะ
เฮ้ย
โอ้ย ติดติดติดถือขวานมาแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เจ๊
เฮ้ยหนอมเจอวูดูอ่ะ ที่มีที่
ปรากฏการณ์ลี้ลับเหรอ
ใช่ใช่โยนให้หน่อยอยู่บนโต๊ะเนี่ยมึงเอาวูดูโยนแล้วกูจะถ่าย
โอ้มึงติด มึงติดแค่ตรงนั้นไม่ติดหน้าประตูวะ
รับโทรศัพท์ เอานะตัวนี้นะ
อ่าเอาตรงไหนโอเคพร้อม
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
ดาวละ
ไม่
ดาวละดาวละเหลือศูนย์ละ
ไม่มีแรงเหรอมาห้องนี้ห้องนี้
ไปห้องไปห้อง
น่าจะอยู่ห้องเมื่อกี้
เอานะ เนี่ยมันอยู่นี่แหละเนี่ยมันอยู่นี่ได้ยินเสียงอยู่ โอ้
มึงโยนท่าไหนมันอยู่ได้ยากท่านั้นเลย
วูดูแม่งยังไม่มีแรงวิ่งเลย
ไม่ใช่อ่ะคนละตัวกันหรือเปล่า
ตัวนี้แหละ นับสามสาม
พร้อม
ทำไมไอไอขึ้นวะ
ทูบทูบทูบ
ถูกถูกถูก มีคนเถอะ
เฮ้ย
โอ้ย ติดติดติด
เอ้ย
ถือขวานมาแล้ว
เอ้ย
เจ๊
ติดติดติด
พีล่าพีล่า
ขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นมาขึ้นมามันตามมึงมันตามมึง
มากูถือไม้เขียนอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอยู่ข้างบนน่ะ
มันอยู่ข้างบนเฮ้ยไม่ใช่ดิ
เอ้ย
ไอ้สัตว์กูมองไม่เห็นด้วย
ไอ้
อ่ะ
เออ
อ่ะแล้วมึงตายได้ไงเนี่ย
อีแบงค์ตายแล้ว
แบงค์ตายแล้ว มึงเอาวูดูโยนแล้วกูจะถ่าย ไม่ใช่อะคนละตัวกันหรือเปล่า มันอยู่ข้างบน
โรเบิร์ตโรเบิร์ตมิลเลอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังดังดังโรเบิร์ตมิลเลอร์
สามแยก
สามแยกไหนวะ
เฮ้ยโอ้มันบีมันบีได้มันขึ้นบันไดแล้วขึ้นบันได
ขึ้นไปหามึงละขึ้นไปหามึงละ
กูแตกดิ
ไหนวะ
ไอ้ สามแยก